ของคุณเกียวแล้วก็ก้องเกียรติไกรโคเกียว สวัสดีครับโอเล่เลย
สวัสดีครับ
โอ้โหหายหน้าหายตาไปนานเลย
ครับผม
กี่เดือนครับหลังจากที่ชกไปล่าสุด
สองสามเดือนได้สามเดือน
สามเดือนมีรายการแล้ว
ครับผมมีรายการ
เจอกับเพชรอนุวัฒน์
ครับผม
เคยชนะมาครั้งหนึ่งแล้ว
ใช่ครับเคยชนะมาครั้งหนึ่ง
นานแล้วยังครับ
ก็เป็นปีแล้วครับปี ปีหนึ่งได้ครับ
ที่ไหนครับชกชก
รังสิตครับ
เกมลูกเกมวันนั้นเป็นไงบ้างครับ
ก็ชนะ ขาดไปปลายครับก็ชนะ
อืม ไฟนี้กลับมาแต่สภาพร่างกายเราหยุดไปนานพอสมควรนะ
ใช่ครับ
มีการเตรียมตัวฟิตซ้อมไงบ้างครับไฟนี้
ก็ซ้อมก็เล่นอยู่ตลอดครับ
อืมชกเราชกร้อย
แต่ ร้อยสิบห้าครับ
ร้อยสิบห้า
ครับผม
มีปัญหาไหมร้อยสิบห้า
ไม่ไม่น่าจะมีปัญหาครับ
แต่ว่าคู่ชกเราไฟล่าสุดเขาก็ ปีนขึ้นไปร้อยสิบแปดเลยนะ
ใช่ครับ
บีบมาร้อยสิบห้าเราคิดว่าตรงเนี้ยเราได้เปรียบหรือเสียเปรียบในจุดไหนไหมครับ
ผม ผมว่าไม่ไม่เสียเปรียบครับ น่าจะสูสีครับว่ะ
อืมเป็นผลไหมกับที่เขาขึ้นมาร้อยสิบแปดแล้วบีบมาร้อยสิบห้า
สำหรับผมผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาทั้งคู่ครับ
อืมไม่น่าจะมีปัญหาทั้งคู่
ใช่ครับ
สภาพร่างกายเราตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ คิดว่าก็ ก็ดีครับ
อืม
ก็ไปสู่
หลักๆเลยครับเตรียมอาวุธไหนที่จะไปย้ำแค้นทางด้านเพชรอนุวัฒน์ครับ
ก็เตรียมไป ทุกลูกครับ
อืมเอาที่แบบเน้นๆเลย
ก็เน้น เน้นก็เน้นศอกครับ
อืมเห็นเมื่อกี้ฟันศอกเน้นเลยครับ
ครับ
คิดว่าถ้าเกิดมีโอกาสนี่ปิดบัญชีได้ไหม
มีโอกาสปิดบัญชีครับ
ถ้าเขาเดินมาจับในตีทะเลทะล่านี่มีสิทธิ์หลับหล่นลงเปได้เลย
มี ครับผม
แล้วอาวุธของทางด้านเพชรอนุวัฒน์ครับที่สร้างความกังวลกดดันให้กับเรา
ก็ ลูกศอกหน้าเหมือนกันครับ ที่เราต้องระวัง
อืมรูปร่างช่วงชกดูว่าเขาจะสูงกว่าเรา
สูงกว่าเรา
นิดนึง
นิดนึงครับ
จะ สูงสูงยาวๆเหมือนกัน
ใช่ครับ
ไฟนี้เรามีประสบการณ์จากไฟที่แล้วครับเราจะชกในรูปแบบไหนครับแบบแบบเขาเรียกว่าอะไรเราชนะฟอร์มสวยมาหลายหลายครั้งเลยแต่ว่าครั้งสุดท้ายนี่สะดุดแพ้เพชรศิลาตรงนี้ความมั่นใจเรามีมากน้อยแค่ไหนครับ
ผม ใช่ครับ ผมว่าจะพยก็มีครับ แต่คือก็จะพยายามเรียกความใจความมั่นใจจากแฟนมวยมาให้ได้ครับ
อืม คือว่า ประสบการณ์ครั้งที่แล้วก็ความมั่นใจก็ไม่ได้มีผลอะไร
ใช่ครับ
ก็ยังมั่นใจเหมือนเดิม
มั่นใจครับแต่คือ
มั่นใจว่าย้ำแค้นได้
ใช่ครับ
แล้วก็น้ำหนักตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
น้ำหนักตอนนี้เกินอยู่ประมาณสี่โลกว่าครับ
สี่โลชกร้อยสิบห้าไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาครับ
อากาศฝนตกๆแบบนี้ครับกังวลไหมว่าเดี๋ยวน้ำหนักทำไม่ได้
ไม่กังวลครับ
อืมหรือว่าสามสี่โลก็ปกติทุกไฟต์อยู่แล้ว
ใช่ครับ ปกติครับ
ก็ความมั่นใจก็ประมาณร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
มั่นใจว่าย้ำแค้นได้
ใช่ครับ
สั้นๆเลยครับฝากอะไรถึงเพชรอนุวัฒน์ที่ดูคลิปนี้อยู่ครับ
วันพฤหัสนี้ เจอกันครับผม
ครับผมฝากถึงแฟนๆที่รอติดตามเชียร์เราพฤหัสนี้นะครับ
ฝากพี่น้องชาวปทุมครับ ครั้งนี้ยังไม่ทำให้ผิดหวังครับ
ครับผมก็ขอให้โชคดีครับผมโอเล่เลยครับผมสวัสดีครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
วัดสวัสดีครับ
ครับผมเดี๋ยว
โอ้โหดูแลอย่างใกล้ชิดเลยครับ วัดทางนี้นิดนึงได้ไหมครับมืดไปอ่าเป็นไงบ้างครับโอเล่เล็กเจอกับทางด้านเพชรอนุวัฒน์
ครับผม ก็ เขาคู่คู่ชกก็รูปร่างสูงกว่าครับรูปร่างสูงกว่าเราแต่ว่าเราชนะเข้ามาทีนะครับแต่ชนะมาเป็นปีกว่าแล้ว
ชนะไฟต์ล่าสุดที่ที่ไหนครับที่ต่อย
ชนะที่รังสิตครับน่าน่าจะเป็นศึกของน่าจะ
ศึกเชฟบุญธรรมตอนนั้น
เชฟบุญธรรมครับน่าจะเป็นเชฟบุญธรรมครับ
อืม เคยชนะมาครั้งนึงแล้ว
ครับชนะมา
หลังจากที่โอเล่เล็กชกกับเพชรศิลาก็หยุดหยุดเลยใช่ไหมครับ
หยุดเลยครับไม่ได้ชกไหนเลยครับ
อืมกี่เดือนได้ครับ
มาต่อย น่าจะประมาณสองสามเดือนได้นะครับไม่ได้ไม่ได้เคลื่อนไหว
อืมแล้วตรงนี้ที่หยุดไป
ครับ
การเตรียมตัวไปซ้อมสภาพร่างกายมันเป็นไงบ้างครับ
ก็ ก็ทำร่างกายซ้อมอยู่ตลอดแต่ว่าบางที เด็กมันชนะชนะมาหลายเที่ยวครับมันมาสะดุดแพ้ความมั่นใจมันก็เลยน้อยให้มันพัก
อืม
ให้มันพักก่อนครับ
อืมแล้วไฟนี้ชกร้อยสิบห้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับร้อยสิบห้า
แล้วร้อยสิบห้านี่ ทางด้านเพชรอนุวัฒน์นี่ก็เคยปล่อยไปร้อยสิบแปดเลย
ใช่ครับไฟล่าสุดเขาต่อยร้อยสิบแปดต่อยต่อย
แล้วตรงนี้ครับน้ำหนักเขาบีบมาร้อยสิบห้าความได้เปรียบเสียเปรียบมันเป็นยังไงครับ
ก็ผมว่าผมว่าก็เวทร้อยสิบห้าเนี่ยผมชกอยู่ประจำนะแต่ของเขาอะคือต่อยเวทร้อยสิบแปดเขา หามาอีกสามปอนด์ผมว่าก็น่าจะมีผลนะเพราะเขารูปร่างตัวใหญ่กว่าเรา
อืม
ครับ
แต่ว่ารูปร่างสูงๆยาวๆเหมือนกัน
ครับแต่เป็นเป็น
อาวุธของ
เป็นรองเขาในเรื่องในมุมมองผมก็คือเป็นรองในเรื่องการเคลื่อนไหวตลอดครับเขาของเขาชกสม่ำเสมอกว่าเรา
อืมคือสภาพร่างกายการขึ้นเวทีของเขาดูดูดีกว่าเรา
ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ แต่ไฟไฟหลังเขามาสะดุดแพ้แพ้เสาโทไหมใช่ไหมมามาโดนเสาโทน็อก ถ้าถ้าถ้าไม่โดนเสาโทนก็น่าน่ากลัวเลยครับน่ากลัวครับน่ากลัว
อืม แล้วแบบนี้ครับ โอเล่เล็กการรวมไปซ้อมเป็นไงบ้างครับ
ไฟนี้ก็ถือว่าเยี่ยมนะครับซ้อม เร่งเร่งเต็มเต็มที่เลยสองอาทิตย์ครับ
อืม
ก็ ไฟนี้ตั้งใจครับเด็กเด็ก อยากจะ เรียกอะไรครับเรียกฟอร์มเก่งกลับมาคืนนะไฟไฟที่แล้วก็
อืม
ถือว่าทำทำผลงานได้ได้ไม่ดีเลยครับไม่ได้
สะดุดไป อืม
ยอมรับว่าทำผลงานได้ไม่ดี
ก็
ทางด้านคู่ต่อสู้เขาก็เก่งด้วยครับเพชรศิลาเขาก็ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแล้วครับ
อืม อืมแล้วอาวุธที่น่ากลัวของเพชรอนุวัฒน์เลยครับ
ก็น่าจะเป็นศอกเป็นศอกหน้าครับแล้วก็
วันมองว่าตรงไหน
เดินเข้ามา จับตีอะไรครับเป็นมวยสูงยาวเขามีศอกหน้าแล้วก็เข้ามาคว้ามาตีเขาก็ ผมคิดว่าเขาจะทำให้เราเหนื่อยนะครับเขาก็กะจะให้เราเหนื่อยคิดว่าเราหยุดนานนี่ครับเขาน่าจะฟัดให้เราเหนื่อย
อืมแต่ว่าร้อยสิบห้านี่ไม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 ่มีปัญหาใช่ไหมครับ
ครับ ครับไอโอเล่เล็กร้อยสิบห้าทำได้สบายครับ
ฝนตกตกอากาศแบบนี้
ครับไม่ไม่น่ามีปัญหาครับ
แล้วหยุดนานๆไม่น่าจะมีผลนะครับ
ก็ไม่ไม่มีผลครับไอไอโยเล่มันสองสามเดือนชกทีแล้วครับมวย
อืมเป็นปกติอยู่แล้วใช่ไหมครับ
<laughs> ครับใช่ครับ
ก็
ชนะมันยังสองสามเดือนชกทีนะครับ
แล้วหลักๆครับวางเกมวางแผนอะไรไปสู้กับทางด้านเพชรอนุวัฒน์บ้างครับ
ก็ ตั้งรับจับทางครับผมตั้งรับดัก ดักออกอาวุธครับเขาเดินเขาเดินเข้ามาหาเราอยู่แล้วครับเขาเขาชวนทะเลาะเราอยู่แล้ว ครับ
คือเราก็ตามเกมตามสไตล์ตามฟอร์มเก่งเลยใช่ไหม
ครับคือไม่จะไม่ไม่ไม่ต่อยในเกมของเขาครับไม่เพราะเขา จะมามัดตีกับเราเรา
อย่างอย่างอย่างไฟต์ที่แล้วเนี่ยเห็นได้ชัดเลยโอเล่เล็กเป็นฝ่ายชิงเดินเลยไปเดินเข้าทางเพชรศิลา
ก็ไม่สู้วงใน ใช่ครับ ครับใช่ครับพอต่อยกับ มวยลักษณะที่พอเจอมวยฝีมือกว่าแล้วมันก็ออกทะเลไปเลย
อืม
ครับก็ยอมรับว่าคู่ต่อสู้เขาเขาเก่งด้วยครับ
ครับแต่ว่า
แล้วเราก็ต่ำจากมาตรฐานด้วย
อืมแต่ว่าไฟต์นี้ควัดก็มั่นใจว่าจะเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้
ครับมั่นใจว่าจะเรียกฟอร์มเก่งครับ
ครับวัดสั้นๆเลยครับฝากถึงแฟนๆที่รอติดตามเชียร์โอเล่เล็ก
ก็ฝาก
พฤหัสนี้นะครับ
พี่น้องนะครับชาวปทุมธานีนะครับก็ฝากเชียร์โอเล่เล็กด้วยครับไฟนี้เต็มที่แน่นอนครับผมจะเอาชัยชนะกลับบ้านเราให้ได้ครับ
ครับผมขอให้โชคดีครับผมครับขอบคุณครับ
ครับผมผมครับ